แต่เวลาตายของแกมาถึงแล้ว สุดท้ายพวกกระจอกอย่างแกก็ไม่สามารถจะหารมาสู้กับสุดยอดนักรบอย่างข้าได้หรอก ยา จงแตกแล้วสูบเข้าไป <laughs> จงเสียใจที่แกดันทะลึ่งตัดหางตัวเองทิ้งไปซะเถอะ เจ้าคาคาร์ลอตเอ๋ย
สวัสดีครับเพื่อนๆดอนนี่เฟอร์เตอร์ทอยทุกคนนะครับสำหรับการติดตามมาทั้งหมด 55 คลิปครับผมวันนี้ครับเป็นคลิปที่ 56 ฮะเราจะมารีวิวงานก๊อปเรซินครับนี่คืองานก๊อปเรซินนะฮะของเพิ่งมาส่งวันนี้เลยนะครับก็วันนี้ได้มาก็จะเอามารีวิวให้เพื่อนๆได้ชมกันก่อนนะว่าเอามาตัดสินใจฮะในการซื้อนะครับว่าจะซื้อดีไหมของข้างในจะเป็นยังไงฮะงานก๊อปเรซินนะฮะไม่ใช่งานแท้นะครับก็เดี๋ยวเรามาดูกันครับข้างในเป็นยังไงบ้างฮะ นี่ครับนี่คือกล่องนะฮะนี่ครับแกะ bubble ออกมาแล้วฮะนี่คือภายในนอกกล่องนะครับนี่คือเบจิต้าร่างลิงนะฮะดูกล่องสวยนะฮะตอนนี้ด้านข้างกล่องนะฮะก็จะเป็นรูปเบจิต้าเป็นลิงยักษ์นะแล้วก็จะมีฐานเป็นเหมือนยืนอยู่บนหินด้วยนะเดี๋ยวลองดูข้างในครับว่าไม่รู้ว่าจะมีหรือเปล่าก็จะเป็นงานก๊อปเรซินนะครับผมวัสดุข้างในก็น่าจะเป็น PVC นะครับก็เดี๋ยวลองดูกันครับกล่องก็ไม่มีอะไรมากฮะก็จะเป็นแค่รูปเนี่ยฮะตามที่เห็นนะครับแกะข้างในกันเลยดีกว่าครับผมเอาละครับนี่ฮะเราแกะกล่องกันออกมาแล้วนะครับผมภายในกล่องนะฮะก็จะมีแค่2ชิ้นนะครับ2ชิ้นนี้นะไอ้ฐานนี้ไม่เกี่ยวนะอันนี้คือฐานที่ซื้อมาต่างหากไม่เกี่ยวกันเขาจะให้2ฐานนี้มาครับผมนี่2ฐานนี้ให้ฐานนี้ไม่ใช่2ฐานให้ฐานนี้กับตัวนี้มานะครับนี่ครับแล้วก็มาประกอบกันไอ้ตัวนี้ฐานนี้เอามาวางไว้เฉยๆประกอบพ็อปให้มันสวยเฉยๆนี่นะครับนี่ฮะ2ชิ้นนะครับเบจิต้าฮะเป็นร่างลิงหรือร่างหมาวะ มองนี่เหมือนหมาป่านะบู๊ เหมือนหมาเลยดู ลิงหรือหมาวะตกลงมันเป็นลิงหรือเป็นหมา <laughs> ก็นี่ฮะในตาสีแดงครับนี่สีลงธรรมดาครับตามสไตล์งานก๊อปฮะก็ไม่ได้เรียบไม่ได้เนียนอะไรมากฮะก็มีรอยมีแหว่งแหว่งเยอะครับก็ต้องทำใจครับงานก๊อปฮะก็นี่ครับ ก็ถามว่าสวยไหมนะ ผมว่าสวยครับ ให้คะแนนนะ10เต็มนะครับ ผมให้ประมาณ7นะครับ ในการที่แบบคือ7นี่คือตั้งโชว์ได้สวยเลย ก็มองเผินๆก็เอ้ยสวย ใครไม่รู้จักหรือไม่เคยสะสมก็ไม่รู้หรอกครับว่าอันนี้คืองานแท้งานก๊อปก็ถ้ามองผ่านๆนะ ก็ใช้ได้ครับ ถือว่าสวยเลยครับ ส่วนสูงของมันนะฮะ จากฐานเดี๋ยวเอาเป็นเซนนะ จากฐานถึงผมตัวบนสุดประมาณ 18 เซนครับผม 18 เซนฮะทั้งหมดนี่จากฐานดำถึงผมเส้นสุดท้ายของมันนะ เบจิต้าร่างหมาป่านะฮะ <laughs> หมาหรือลิงวะ ดูดิหมาหรือลิงวะ มันเหมือนหมาก็น่ารักครับ งานนี้ถามว่าสวยไหมสวยก็นี่ครับก็จะมีรอยต่อตรงนี้นิดนึง แล้วก็มีตำหนิตรงนี้หน่อยนึงสีถลอกออกไปครับผมก็ไม่ได้คิดอะไรมากฮะก็ต้องทำใจครับ งานเรซินก็ราคาก็หลักพันครับผมก็ไม่รู้ว่ากี่พันนะอันนี้ราคาหลักร้อยครับเอามาแก้อยากครับผมสวยใช้ได้อยู่นะครับ ก็ลองไปหาซื้อกันได้นะฮะเวจิต้าร่างลิงก็ไปดูรีวิวกันครับผมไป เอาละครับสำหรับเพื่อนๆที่ชอบคลิปนี้นะฮะก็ฝากกด Subscribe ฮะกดกระดิ่งฮะเพื่อแจ้งเตือนเวลาผมลงคลิปใหม่ๆนะฮะเป็นกำลังใจให้กันครับผมในการทำคลิปต่อๆไปนะฮะผมก็จะพยายามหาของมารีวิวให้เพื่อนๆได้ชมกันนะฮะก็ส่วนมากก็จะเป็นดราก้อนบอลนะฮะส่วนพอลงคลิปอื่นไปก็อาจจะไม่ถูกใจกันบ้างก็ไม่เป็นไรครับผมก็ถ้าชอบก็ดูกดไลค์ก็อย่างน้อยก็คอมเมนต์มาเป็นกำลังใจให้กันครับแล้วผมก็จะได้ทำคลิปดีๆออกมาให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับวันนี้ไม่มีอะไรมากครับผมก็นี่ครับเอามาโชว์กันครับว่างานก๊อปเรซินออกมาแล้วนะฮะตัวนี้นะฮะก็ลองดูครับว่าทุนทรัพย์ของเราพอไหมหรือยังไม่พอเราก็เอาตัวนี้เอามาก่อนราคาพอหายากได้ครับผมก็ถ้าทุนถึงก็ไปซื้องานเรซินแท้ครับเป็นกำลังใจให้กันครับผมแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ